เติมเต็มความสุขกันสักหน่อยเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมที่ได้ไปชมคอนเสิร์ตครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีไทยทีวีสีช่อง สาม ของเรา
ครับ
Love is in the air Channel ทรี Charity Concert เป็นคอนเสิร์ตที่เราจะนำเงินรายได้ไปมอบให้กับการกุศลคืนกำไรกับสังคมนะคะ ให้ดูบรรยากาศกันสักหน่อยคุณผู้ชมที่ไปดูเมื่อวานมีความสุขใจเต็มอิ่มอยู่แล้วคุณผู้ชมที่ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตสองรอบเมื่อวานนี้ดูภาพกันเลยค่ะ
อา นี่แหละฮะบรรยากาศแบบเต็มๆเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามได้นะฮะในช่วงของบันเทิงในรายการเราเดี๋ยวเราปิดเบรกกันด้วยภาพนี้เลยเพราะเป็นภาพประทับใจหลายคนทวิตภาพนี้กันโชว์กันนะฮะแล้วก็พูดถึงบรรยากาศของคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับพักกันสักครู่ด้วยภาพบรรยากาศเลยครับ
ค่ะ ใช่
ยุคนี้ต้องเร็วยุคนี้ต้องรีบต้องแรงถ้าช้าโดนแซงแน่นอน จะยกให้เลยจะรอไม่รอคุณแม่ไม่ว่าจะหนุ่มหรือแก่คุณแม่ไม่ว่า ไม่นาน รอให้รักนั้นถึงเวลา ที่ฉันและเธอ ต้องรักกัน สัญญาได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า
สิบนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตแบบเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวชมกันเลยนะฮะในช่วงของครอบครัวบันเทิงท้ายรายการของเรา
ค่ะครอบครัวบันเทิงคุณโอพัชจิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รามาแล้วมาพร้อมความสดใสให้แจกความสดใสเต็มที่เลยคอนเสิร์ตช่องสาม
ใช่ค่ะโอ้ยคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้นะคะสองรอบเต็มอิ่มไปเลยนะคะสำหรับมหกรรมคอนเสิร์ต สี่สิบเจ็ด ปีช่อง สาม Love is in the Air Channel ทรี Charity Concert Presented by Vivo Smartphone นะคะ โอ้โหท่ามกลางแฟนๆ กว่า สองหมื่น คนเลยที่มาร่วมความสนุกกันอย่างจุใจเต็มเต็ม Impact Arena เมืองทองธานี
แน่นเลยใช่ไหม
สุดยอดนะ
เลยนะคะ ก็ปิดฉากความประทับใจนะคะนำทีมโดยพระเอกนางเอกตลอดกาลของช่อง
อืม
สาม นะคะ คุณเคนธีรเดช คุณแอน ทองประสม รวมถึงคุณป๋อณัฐวุฒินะคะ คุณศรีริต้าด้วยนะคะ ที่นำทีมนักแสดงน้องๆกว่าสามเอ่อเอ่อของช่องสามเราเนี่ยกว่าสองร้อย
ค่ะ
คนบนเวทีเลยนะคะเพื่อขอบคุณแฟนๆนะคะ
โอ้โห
ที่ให้กำลังใจกันมาตลอดเลย คอนเสิร์ตนี้ก็เต็มอิ่มสนุกสนาน สาม ชั่วโมง สี่สิบ บทเพลงนะคะ ที่นักแสดงกัปตันหนุ่มหล่อและก็แอร์โฮสเตสสาวสวยของเราเนี่ยรวมถึงนักบินน้องใหม่นี่ก็มาร่วมส่งความพิเศษบนเที่ยวบินเที่ยวบินนี้นะคะแล้วก็ยังได้ฟินกับคู่จิ้นที่ควงกันมาทั้งคู่หวานแบบว่าที่ไม่ยอมใครเลยจะเป็นหวานแบบน่ารัก คุณเกรซคุณแมทนะคะ แล้วก็คู่รักสดใส คุณมิ้นท์ชลิดา แล้วก็คุณเจมมา คู่จิ้นที่อินกับเพลงแบบอารมณ์นี่มาเต็มเลยนะคะ อย่างคุณหมากคุณคิม
อื
อ๋อ
แล้วก็โอ้ยสุดๆนะคุณณเดชน์คุณญาญ่าอ่ะชมนิดนึงชมนิดนึง
ม ค่ะ
ไม่มีคำว่าสาย เกินไป เธอรักในใจของเรานั้นคือรักจริง หากเราเป็นคู่กันจริง ช่วยรอได้ไหม ฉันไม่เคยจะรู้หัวใจตัวเอง แล้วเมื่อไรจะตอบตัวเองได้สักที ว่าคนคนไหน ที่ต้องการใช้เธอคน ถ้าวันนั้นไม่หวั่นไหว หัวใจของฉันคงไม่ร้าวรานเหมือนวันนี้ ใจยิ่งห้ามยิ่งหวั่นไหว ทำไมต้องเป็นแบบนั้นทำไมต้องรักเธอได้แต่ถามใจทำไมนะทำไม ทำไมต้องคิดถึงเธอให้สับสนในใจ ทำไมนะทำไม
โอ้ยโอ้ยโอ้
อ่า
นี่
ย
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
เห็นไหมนี่ลูกทุ่งบ้างเสื้อผ้าหน้าผมท่าเต้นก็มากันเต็มเลย
อ่า
นักแสดงชายหญิงอ่ะมีใครบ้างอ่ะลองส่องกันดู
ไงน้องมิวน้องมิวน่ารัก
อ๋อแต่ละคนอ๋อ
น้องเต้ยน้องมิ้นโอ้โหน่ารักทุกคน
เพียบเลย
โอ้เยอะจริงๆ
เยอะจริงๆอ่ะ
ขานชื่อไปดู
อันนั้นโอ้นักแสดงทั้งช่องอ่ะเอางี้ดีกว่า
เยอะมาก นะน้องเจินใช่ไหม
โอ้โห เรียกได้ว่าจัดเต็มแฟนๆก็อิ่มใจอิ่มบุญกันด้วยนะคะเพราะว่ารายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ช่องสามนำไปมอบให้กับโครงการการกุศลนะคะนี่ก็เป็นส่วนเล็กน้อยเท่านั้นเลยที่คอนเสิร์ตเนี่ยอนุญาตให้นำภาพออกมาได้นะคะ
อืม
นะส่วนในวันพรุ่งนี้ในเรื่องเล่าเช้านี้เราก็จะมีภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตแล้วก็เบื้องหลังความสนุกหลังเวทีเนี่ยมาให้ได้ชมแล้วก็ติดตามกันอีกนะคะและด้วยความแรงของคอนเสิร์ตเนี่ยที่ติดอันดับแบบเทรนด์ทวิตเตอร์ตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะแล้วก็ถูกพูดถึงโอ้โหเห็นในจงไอจีลงกันเพียบเลยนะคะก็จะนำเทปบันทึกภาพคอนเสิร์ตเนี่ยมาออกอากาศให้แฟนๆและคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสนุกไปพร้อมๆกันเลยนะคะทางช่องสามและช่องสามสิบสามในวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่หนึ่งพฤษภาคมวันหยุดแรงงานเนี่ยนะคะเต็มเอ็มเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
สี่ชั่วโมง
โอ้
โอ
เลย
้
ดูกันให้เต็มอิ่มเลย
อ้าวฟังกันสักหน่อยนะฟังขอฟังอีกสักนิดนึงสักเพลงสองเพลง
ค่ะ ลูกทุ่งลูกทุ่ง
อ้าวขอเสียงคนวัยรุ่นหน่อยแล้วมา
อืม
อย่างเงี้ย
ผู้โดยสารที่เนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
น่ารักที่สุดเลยค่ะ
อ่า
เออมันต้องเล่นกับคนดูอย่างนี้
ใช่สิ
แต่ที่น่าเห็นใจที่สุด
คือ
เจนนี่เทียนโพสุวรรณ
เป็นอะไรใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ใช่ใช
ปีที่แล้วดิฉันจำได้เขาตกจากรถแล้วก็ยัง
่
ปีที่แล้วตกจากรถ
ห่วงใช
อันนี้อัน่นี้นางก็ซ้อมจริงๆนะต้องขึ้นคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมคะเนี่ยก็ซ้อมซ้อมแล้วพอดีตรงตรงช่วงเอ่อไฮดรอลิกอ่ะมันมีข้อต่อแล้วก็มันลื่นก็เลยเนี่ยนางก็ล้มลงไปเดี๋ยว
เออ ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวมีภาพให้ดูด้วยนะนี่เข้าเฟือกเลย
อื
โอ
โอ้
ม
้
มันคงจะสูง
ใช่คือมัน
เป็นไฮดรอลิกที่ยกขึ้น
มันมันมีภาพนะคือมันมัน
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
นี่ไงนี่ไงคือมันมันมันเหมือนแบบเมื่อกี้เห็นแป๊ะเล่าให้ฟังว่ามันเหมือนแบบเอ่อพื้นน่ะลื่นเพราะว่าก่อนหน้านี้มีน้ำอ๋อ
โอ้ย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  อ๋
แล้วก็แล้ว
อ๋อ
อ
ก็เหมือนแบบเออมันมันมี step อยู่นิดนึงไงเหมือนไฮดรอลิกเขายุบลงไปนิดนึงนางก็ไม่เห็นนางก็เลยสไลด์ลื่นลงไปเนี่ยดูสิข้อเท้าพลิกเลยแล้วก็โอ้โหแต่ก็เอ็กซเรย์แล้วนะคุณหมอก็ตรวจอาการก็บอกว่ามีข้อเท้าพลิกเอ็นระบมแล้วก็ต้องรักษาทานยาเข้าเฝือกตั้งสามเดือนเนี่ย
อืม โอ้
สงสาร
เยอะมากเลยนะแล้วก็งดเดินแล้วก็ลงน้ำหนักที่เท้าเนี่ยหนึ่งเดือนเลยนะคะแต่ว่าเนาะอุตส่าห์ทุ่มเท
ใช่
ต้องเป็นกำลังใจให้นางนะขอให้หายเร็วๆ
อ่าแฟนๆหายไวๆแฟนๆคุณเจนเจนนี่ดูสักนิดไหมคะ
เนาะ
อ่าดูตอนซ้อมนี่แหละไม่เป็นไร
นะดูตอนซ้อมไปก่อนยัง
ใช่ใช่
เออ
ไม่ได้ดูของจริงแล้วดูเต็มๆตอนซ้อมไปเลย
อ่ะดูเลยฮะ
ค่ะ Let's get loud จริงๆอ่ะเพลง
อ๋อเป็นเพลง Let's Get Loud
Let's get
คุณคุณคุณโอจะ
อ๋อ
loud
กรุณาร้อง
Let's get loud
อ้าว Let's get loud เอ้าเอ้า
Let's get loud ไก่อ่ะเอาอย่างให้ไก่ร้อง
เอาหายไวๆนะคะ
เอ อ
ปีหน้าเดี๋ยวมาร้องใหม่ปีหน้าถ้ามีคอนเสิร์ตอีกให้ร้องเพลงช้า
เออ
แต่ว่าทำบุญก่อน
ปลอดภัยไว้ก่อน ใช่ไหมเพราะว่าพอถึง
ทำ สองรอบแล้วใช่ไหมที่
อืม
ปีที่แล้วกับปีนี้
แบบ ใช่เออ
ไม่เป็นไรหายไวๆแข็ง
ก็
นะหาย
แรงอยู่
ปีหน้า
เร็วๆ
แล้ว
ได้
ใช่ใช่สาม
อ่า